ครับ
เฉียบขาดประวงสว่างนี่127เลยเหรอ
ครับผม ครับ
ล่าสุดชกร้อยเท่าไหร่
ล่าสุดก็127 128เนี่ยครับ
ได้อยู่นะไม่บีบเกินไปไม่อะไร
ครับ ไม่ครับ
เมื่อเช้ามาเหยียบเลยช่างเป็นไงบ้าง
ก็ขัดนิดหน่อยครับ
ขาดนิดหน่อยเป๊ะซ้อมอยู่ที่
ซ้อมอยู่ที่
เพชรนาคา
เทนาคาจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ
จังหวัด กี่วันรอบนี้
ก็เป็นเดือนครับ
คู่ต่อสู้เราเคยชกไหม
ไม่เคยครับ
วันนี้เจอเจ้าภาพนะ
ครับ
เขามีอะไรบ้างเพชรเดชยาเนี่ย
ก็มีเข่ามีฝีมือเข่า
เขาก็น่าจะหายไปหลายเดือนอยู่เหมือนกันนะ
ครับ ครับ
วันนี้พละกำลังเราน่าจะได้เปรียบเขานะ
ครับผม
เราสูงเท่าไหร่อะ
168ครับ
น้ำหนักปล่อยๆ
ก็3 64โลครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
27ครับ
ของเรานี่ประเภทบู๊
บูครับ
ไปขา
ครับผม
ฟันศอก
ก็เดินไปเรื่อยๆครับ
เต็มไปด้วยนะ
ครับผม
ส่วนเดชยานี่น่าจะฝีมือไหม
ครับหน้าฝีมือแล้วก็เข่าครับ
เข่านะ
ครับ
เข่าเราก็สู้นี่
สู้
เราสู้ทุกรูปแบบอยู่แล้วนะอ้าวผลงานล่าสุดเป็นไงบ้าง
ก็เสมอไก่ป่าครับ
อันนั้นร้อยเท่าไหร่
128ครับ ชก3ยก
อ๋อแล้วก่อนนั้นนะ2ไฟ
ตอนนั้น2ไฟต์ก็ชนะสายแสงแล้วก็ชนะดอนคิงครับ
ชนะดอนคิงรู้สึกวันนั้นจะได้หลายกำปั้นอยู่นะ
ครับผม
วันนั้นชนะดอนคิงร้อยเท่าไหร่
127 128ครับ
ก็ประมาณนี้อ้าวลูกหลานจากจังหวัดเชิญชวนหน่อยวันนี้เชียร์
หนองบัวลำพูครับ ช่วยเชียร์ผมด้วยครับ เต็มที่แน่นอนครับ
โอเควันนี้น่าจะมีอัดฉีดบ้างนะเก็บขาดนะสวัสดีครับโอเค
ครับผมเดชยาเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ
เราไม่ได้ชกกี่เดือนได้เนี่ย
ประมาณ3 ปีครับ
3 ปี แต่เราก็ซ้อมอยู่ที่เพชรยินดีนะ
ครับ
แต่อาจจะไม่ได้เร่งนะ
กลับมาซ้อมก็ประมาณ2 เดือนครับ
ได้นะร่างกายวันนี้ขึ้นนี่ถือว่าเป็นไฟแรกในรอบหลังจากโควิดไหม
ก็ไปต่อยรายการกกท ไฟหนึ่งครับ
อ๋อไฟหนึ่งนะ วันนี้127เป็นไงเหยียบตาชั่งเป็นไงบ้าง
ก็มาเกินจุดสองครับ
ตอนนี้ผ่านฉลุยแล้วรอบนี้เราซ้อมอยู่ไหน
ซ้อมไปยินดีครับ
เพชรยินดีกี่วันได้เบ็ดเสร็จ
ประมาณ3 อาทิตย์ได้ครับ
3 อาทิตย์ได้นะกับเฉียบขาดนี่ไม่เคยชกมาก่อนนะ
ไม่เคยครับ
เราเป็นมวยประเภท
มวยเข่าครับ
ชัยยะเดชยะไอ้นู่นเฉียบขาดก็น่าจะประเภทเดินเตะขาต่อยหมัด เรานี่มีเข่าไปสู้แน่นอนวันนี้ใช่ไหมเอาเราสูง
สูงประมาณ172
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
62ครับ 25
ล่าสุดที่ชกไว้ตอนนั้นชนะที่กกทชนะใครวันนั้น
แพ้เพชรเมืองสวงครับ
แพ้เพชรเมืองส่งวันนั้นต้องชั่งไหม
ช่าง
ชั่งเหมือนกันนะเวทนี้โอเคไหม127ต้องคุมต้องอะไรไหมหรือว่า
ก็น้ำหนักสบายครับปกติ
สบายสบายนะ
ก็ต่อย125ได้
น้ำหนักปล่อยๆที
ประมาณ62ครับ
ลูกหลานจากจังหวัด
สุราษฎร์ครับ
คว้าแขวนครับเชียร์นะวันนี้
ก็ ครับก็วันนี้ก็ฝากติดตามนะครับช่องทูยูคูซ่าครับทำเต็มที่แน่นอนครับ
คู่รองนะครับนี่ครับเนื้อตัวเรียบร้อยแล้วครับโอเคเข้ามาน้องใจครับ